มาแล้วครับ มื้อนี้ มาหว่านฮวกมื้อนี้
แสดงนำด้วย
คักบ่ คักบ่ ฮวกได้หว่านแหเลยครับเนี่ย ฮวกได้หว่านแหบ่ ว่าน่ะ โอ้ พ่อแม่เอ้ย เอา
เอาคุมาใส่ไหม
เอาคุมาใส่ เอาคุมาใส่ โอ้ ครับ เต็มแห เอาครับ คักขนาดมื้อนี้ เอา ฮวกครับ บาดเดียว บาดเดียวอีหลี โอ้
นี่น้ำมันบ่ได้ออก
ไอ้หนุ่มลำปางครับ กับไอ้หนุ่มหนองคายมื้อนี้ โอ้ คนน่ะ เอาไหม คักบ่บาดนี้ บาดเดียวเต็มแห
วะเลยวะ